สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Peugeot RCZ นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าต้องการในส่วนของ Apple CarPlay ครับ เลยมาจัดนี่เลยครับ Alpine HALO9 Gen 3 นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่โตทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ มาพร้อมกับหน้ากากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Alpine ครับ นะครับ สามารถนะครับปรับย่าน EQ ได้ต่างๆเลยนะครับ บอกโวลต์แบตเตอรี่รถยนต์ด้วยนะครับ สามารถนะครับ เช็ค phase ได้ครับ balance ซ้ายขวา EQ setting นะครับ Time Alignment นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับ ในส่วนแรกก็คือรองรับ Bluetooth Audio ครับ Radio HDMI in แล้วก็ out นะครับ Apple CarPlay ครับ นี้ Apple CarPlay ไม่พอนะครับ รองรับกล่อง Ai Media Box ด้วยครับ ก็จะสามารถเล่น YouTube ได้เลยนะครับ นี่ครับ
Yeah, we too high always share. And because when the sunshine we shine together, show your heart be here forever. Said I always be your friend, taking up my sticking out to be in. Now it's raining more than ever. You should know we have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. I want your love, I want your
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
you bring a better man. Oh,
ไม่พอครับ เพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ของ Alpine ครับ มีเส้นกะระยะด้วยครับ ภาพนี่คมชัดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ